อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งเป็นส่วนที่เราเรียกว่า human element นะครับ ซึ่งก็ได้แก่ leadership แล้วก็ quality assurance นะครับ leadership เนี่ยคือความเป็นผู้นำนะครับ ก็คือเป็นลักษณะว่าก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องมีการกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัยเนี่ยนะครับ top นะครับ ตั้งแต่จุดสูงสุดเนี่ยขององค์กรนะครับ องค์กรผู้อ่าองค์กรของ operator นะครับ หรือว่าผู้ปฏิบัติงานทางนิวเคลียร์เนี่ยอ่าคือจะต้องมีคือ top นะครับ อาจจะเป็นอ่าคือ ซี อี โอ อย่างเงี้ยหรืออะไรก็ตามทีครับ จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัย แล้วก็ต้องกำหนดนโยบายลงมาครับ ซึ่งโดยที่เขาควรจะมีความคิดอยู่ในหัวครับว่า ความปลอดภัยเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มาก่อนนะครับกำไรนะครับ แล้วก็ต้นทุน ซึ่งยากนะครับ แต่ว่าเราอยากให้เขาทำเอออยากให้เขาคิดแบบนี้ ส่วน คิว เอ นะครับ ก็คือมันก็เป็นเครื่องมือนะครับ ซึ่งช่วยนะครับ เครื่องมือซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราออกแบบขึ้นมาครับ อย่างเป็นระบบเนี่ย เพื่อที่จะ ใช้นะครับในการควบคุมการดำเนินการนะครับ จริงๆก็คือ คิว เอ เนี่ยมันคือ Quality Assurance คือการประกันคุณภาพนะครับ มันคือการเป็นระบบเนี่ยที่เราใช้นะครับ ในการที่จะควบคุมเนี่ยให้การดำเนินงานเนี่ยในแต่ละแต่แต่ละนาทีแต่ละวินาทีครับแต่ละวันเนี่ยมันปลอดภัยสูงสุด จากการที่หนึ่งก็คือว่าทำในสิ่งที่คุณควรทำสองคือไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ แล้วก็สามเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดแบบมันเกิดปัญหาเนี่ยให้พยายามแก้ปัญหาได้โดยเร็วและมีประสิทธิภาพอะไรพวกนี้นะครับ อันที่สี่เนี่ยก็คือว่าให้เหมือนกับว่าดูว่าอ่าทุกอย่างนะครับที่อยู่ในอยู่ใน facility หรือว่าสถานประกอบการของเราเนี่ยมันได้รับการบำรุงดูแลรักษาอย่างดีนะครับ สามารถถึงเวลาที่ต้องใช้มันสามารถใช้ได้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เพื่อที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าตัว เอส เอส ซี ของเราเนี่ยนะครับ มันโอเคครับ มันใช้ได้ในถึงคือมันใช้ได้ แล้วถึงเวลาที่เราต้องการมันเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเราอะไรประมาณนี้ครับอ่ะแล้วอีกเรื่องอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึง leadership ใช่ไหมครับ leadership เนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบอ่า top นะครับขององค์กร แต่ว่า safety culture เนี่ยหรือว่าวัฒนธรรมความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากจะต้องเราจำเป็นจะต้องทำให้เกิดนะครับสำหรับบุคคลทุกคนซึ่งอยู่ในองค์กรนะครับ ถ้าเกิดจะพูดให้เข้าใจง่ายๆว่า safety safety culture เนี่ยมันคืออะไรนะครับ safety culture เนี่ยมันก็คือมันก็คือทัศนคติอะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ว่าความคือทัศนคติที่เห็นว่าความปลอดภัยในเรื่องของนิวเคลียร์เนี่ยมันมีความมันมีความสำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใด แล้วเราก็ทำไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ทำอะไรเหมือนกับที่วิญญูชนควรกระทำไปตามนั้น แล้วก็โดยที่เราไม่ทำอะไรที่เรารู้ว่าทำไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดปัญหา หรือว่าไม่แบบไม่ไม่สะเพร่าหรือไม่ขี้เกียจหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่เป็นคนมักง่ายนะครับ แล้วก็ให้คิดอยู่เสมอว่าทำยังไง มันจะปลอดภัยมากขึ้น หรือสิ่งใดที่ไม่ปลอดภัย แล้วควรจะทำให้มันดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ให้มันปลอดภัยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว key trait นะครับของขององค์กรเนี่ยซึ่งมีวัฒนธรรมความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า questioning attitude นะครับ ก็หมายความว่าเป็นทัศนคติที่เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำอันนี้ไปเนี่ยเพื่ออะไร เออทำอย่างนี้เนี่ย ดีไหมทำอย่างไรถึงจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือ questioning attitude คือไม่ไม่เหมือนกับรามาสูตรนะครับ จริงๆ <laughs> คือไม่เชื่อ แต่ว่าไม่เชื่อแบบว่าแค่ face value อะครับ แต่ให้พยายามตั้งคำถามว่า เออไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันถูกต้องไหม หรือว่ามันช่วยส่งเสริมความปลอดภัยหรือเปล่า หรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัย พอเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เออว่ามันเกิดความไม่ปลอดภัยเราก็ไม่ทำ ถ้าเกิดสมมติว่าเออการกระทำแบบนี้ทำให้มันเกิดทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นเราก็ทำเราก็พยายามหาวิธีที่ทำให้มันเกิดความปลอดภัยมากไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือเป็น questioning attitude นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ open communication นะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของการที่ไม่ไม่ blame กันนะครับ ไม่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 กล่าวโทษกันนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าก็แค่พูดว่าเออเราควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าอีกคนนึงไม่เข้าใจนะครับ คือไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถที่จะ discuss กัน หรือว่าปรึกษาหารือกัน ถกเถียงกันก็ได้ โดยด้วยแต่ว่าบนพื้นฐานของเหตุและผล โดยที่จะไม่บอกว่าอ้อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าคนนี้ทำหรือคนนั้นทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ให้ทุกคนมีความรับผิดชอบร่วมกัน ก็คือเนี่ยครับก็เรื่องเรื่องของ personal accountability นะครับ ให้ถือว่าเราเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของของสถานที่ปฏิบัติงานของเราครับ ซึ่งพวกเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้พอทุกคนทุกคนในในองค์กรเนี่ยคิดแบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบเหมือนกับเป็นสัญชาตญาณนะครับ มันก็ safety culture เนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ